อยากจะได้ connection และที่สำคัญก็คือเราอยากจะได้ความรู้เพื่อที่จะนำมาพัฒนาต่อยอดที่อาจารย์แพรินได้สอน คือมันคือสิ่งที่คนทำจัดสรรจะต้องรู้จริงๆ ค่ะ สวัสดีค่ะฝนนะคะ ปัจจุบันก็อยู่ที่ศรีราชาชลบุรีค่ะ ส่วนตัวแล้วทำโครงการจัดสรรค่ะ อยู่ที่ปลวกแดงระยองค่ะ สลานฮิลค่ะ ที่แม่น้ำพูซอยสองนะคะ เป็นโครงการบ้านจัดสรรที่มีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หลังค่ะ ก็มีทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝดทาวน์โฮมค่ะ โดยจะเป็นบ้านชั้นเดียวทั้งหมดค่ะ คือส่วนตัวมองว่า เรา อยากจะได้ connection จากการมาเรียนและที่สำคัญก็คือเราอยากจะได้ความรู้เพื่อที่จะนำมาพัฒนาต่อยอด เพื่อที่จะทำโครงการใหม่อะค่ะแล้วก็เหมือนอยากจะทบทวนความรู้เพื่อที่จะนำไปพัฒนาในโครงการต่อๆไปค่ะ โอ้โห <laughs> เยอะมากจริงๆมีมีทุกอย่างเลยทั้งผู้รับเหมาโดนโกงบ้าง ปัญหาการขายการทำการตลาด ว่าเราจะทำการตลาดในยุคดิจิตอลยังไงให้ให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ให้ได้โอน เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเราทำแล้วเราไม่ได้โอนมันก็เหมือนเราขายไม่ได้อะเนาะค่ะ ได้ทบทวนความจำอ่าแต่ว่าก็อยากจะแนะนำว่าสิ่งที่อาจารย์แพรินได้สอน คือมันคือสิ่งที่ คนทำจัดสรรจะต้องรู้จริงๆ มันคือสิ่งที่จะต้องทำในอนาคตถ้าคุณจะทำจัดสรร คือแนะนำเลยว่าอาจารย์แพรินบอกทุกอย่างที่สำคัญสำหรับการทำจัดสรรนะคะ สามารถนำไปทำได้จริง สามารถเชื่อได้ แล้วก็สามารถนำชีตกลับมาอ่านทบทวนได้อะค่ะ ถ้าสมมติวันหนึ่งเราอยากที่จะทำจัดสรรนะคะ ก็เพื่อนๆแบบน่ารักมาก เป็นบรรยากาศที่รู้สึกว่าไม่ไม่ไม่เครียด คือคลายเครียด แล้วก็เราได้ connection ก็คือได้ รู้จักพี่แนนอ่าเขาก็ทำเกี่ยวกับ marketing อยู่แล้วเนาะดูแลเพจ Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แลก contact กันแหละอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องนัดคุยนอกรอบกันแล้วค่ะ ก็ จริงๆอสังหาเป็นอาชีพที่ฝนมองว่าไม่ยากถ้าเราทำอย่างถูกต้องนะคะ แต่ว่าเราต้องศึกษาให้รู้ชัดรู้จริง แล้วก็เข้าใจถึงตลาดเพื่อที่จะเราเพื่อที่เราจะได้ทำ product ออกมาได้ได้ถูกกับกลุ่มลูกค้าของเราอะค่ะ ดีมากค่ะ
เอฟด้ารุ่นที่สิบเอ็ด เย้